ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองสิ่งใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า
Hello student สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ Teacher ขวัญกมลจะพาเด็กๆ ไปทำการทดลองวิทยาศาสตร์สนุกๆ กันนะคะ โดยการทดลองนี้มีชื่อว่า แม่เหล็กดูดพลัง The Powerful Magnet ก่อนที่เราจะไปทำการทดลองกันนั้น Teacher อยากพาเด็กๆ ไปทำความรู้จักกับวัตถุประสงค์ของการทดลอง และอุปกรณ์ต่างๆ กันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย วัตถุประสงค์ในการทดลอง Objective เพื่อให้นักเรียนสามารถบอกได้ว่า สิ่งใดคือโลหะ และสิ่งใดคืออโลหะ So students to identify which items are metal and non-metal. อุปกรณ์การทดลอง Materials แม่เหล็ก Magnet ช้อน Spoon ยางลบ Eraser คลิปหนีบกระดาษ Paper clip ไม้บรรทัด Ruler ดินสอ Pencil กุญแจ Key วิธีการทดลอง Method of experiment ให้เด็กๆนำแม่เหล็กไปสัมผัสกับอุปกรณ์ต่างๆ ประกอบไปด้วย ช้อน ยางลบ ดินสอ คลิปหนีบกระดาษ ไม้บรรทัด และกุญแจ จากนั้นให้เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่า มีสิ่งใดบ้างที่แม่เหล็กสามารถดูดขึ้นมาได้ และสิ่งใดบ้างที่แม่เหล็กไม่สามารถดูดขึ้นมาได้ค่ะ First, bring magnets to contact with items such as spoon, eraser, pencil, paper clip, ruler, key. Next, observe what are the magnets that can be sucked and cannot suck. Finally, the conclusion of the experiment. ก่อนที่เราจะไปดูคลิปวิดีโอการทดลองนั้น Teacher อยากให้เด็กๆตั้งใจดู สังเกตและตอบ Teacher เสียงดังๆด้วยนะคะว่า สิ่งใดที่แม่เหล็กสามารถดูดขึ้นมาได้บ้าง และสิ่งใดที่แม่เหล็กไม่สามารถดูดขึ้นมาได้ เพราะสิ่งที่แม่เหล็กสามารถดูดขึ้นมาได้นั้น เราเรียกมันว่า โลหะ metal แต่สิ่งที่แม่เหล็กไม่สามารถดูดขึ้นมาได้นั้น เราเรียกมันว่า อโลหะ non-metal ทีนี้เด็กๆ พร้อมที่จะไปดูการทดลองของ Teacher กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆ อย่าลืมข้อตกลงของ Teacher นะคะ ช่วย Teacher ตอบเสียงดังๆด้วยนะคะ ว่าสิ่งใดคือโลหะ และสิ่งใดคืออโลหะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ Let's go. เอาละค่ะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ของ Teacher ประกอบไปด้วย แม่เหล็ก magnet ช้อน spoon ยางลบ eraser คลิปหนีบกระดาษ paper clip ไม้บรรทัด ruler กุญแจ key และดินสอ pencil Teacher จะทำการทดลองโดยการนำแม่เหล็กไปสัมผัสกับอุปกรณ์ต่างๆ แล้วเด็กๆคอยสังเกตดูนะคะว่า แม่เหล็กสามารถดูดอะไรได้บ้าง และไม่สามารถดูดอะไรได้บ้าง Teacher จะไปเริ่มที่อุปกรณ์ชิ้นแรกกันเลยนะคะ อุปกรณ์ชิ้นที่ 1 ช้อน เด็กๆนับพร้อมกันค่ะ one two three เป็นยังไงคะ แม่เหล็กสามารถดูดช้อนได้ค่ะ แปลว่าช้อนเป็นโลหะค่ะ ยางลบ เด็กๆนับพร้อมกันนะคะ one two three เห็นไหมคะ แม่เหล็กไม่สามารถดูดยางลบที่ทำจากยางได้ ดังนั้นยางลบเป็นอโลหะค่ะ ต่อไปคลิปหนีบกระดาษ เด็กๆนับพร้อมกันค่ะ one two three แม่เหล็กสามารถดูดคลิปหนีบกระดาษได้ค่ะ ดังนั้นคลิปหนีบกระดาษเป็นโลหะค่ะ ต่อไป ไม้บรรทัด เด็กๆนับพร้อมกันนะคะ one two three เป็นยังไงคะ แม่เหล็กไม่สามารถดูดไม้บรรทัดที่ทำจากพลาสติกได้ ดังนั้นไม้บรรทัดเป็นอโลหะค่ะ ต่อไป กุญแจ one two three แม่เหล็กสามารถดูดกุญแจขึ้นมาได้ค่ะ ดังนั้นกุญแจเป็นโลหะค่ะ ต่อไป ดินสอ เด็กๆนับพร้อมกันค่ะ one two three เป็นยังไงคะ แม่เหล็กไม่สามารถดูดดินสอที่ทำจากไม้ได้ ดังนั้นดินสอเป็นอโลหะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราดูคลิปวิดีโอจบกันไปแล้วนั้น เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าอะไรบ้างที่แม่เหล็กสามารถดูดได้ สิ่งที่แม่เหล็กสามารถดูดได้นั้น เราเรียกมันว่าโลหะใช่ไหมคะ metal มีอะไรบ้างคะ เด็กๆตอบให้ teacher ชื่นใจหน่อยเร็ว ใช่แล้วค่ะ มีช้อน spoon คลิปหนีบกระดาษ paper clip แล้วอะไรอีกนะ ใช่แล้วค่ะ กุญแจ key แล้วสิ่งที่แม่เหล็กไม่สามารถดูดได้ล่ะคะ เราเรียกมันว่าอโลหะใช่ไหมคะ non metal มีอะไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆช่วย teacher ตอบสิคะ ใช่แล้วค่ะ ดินสอ pencil อะไรอีกนะ ยางลบ eraser แล้วอะไรอีกอย่างคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ไม้บรรทัด ruler เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว
สรุปผลการทดลอง The results แม่เหล็กไม่สามารถดูดสิ่งที่เป็นอโลหะได้ แต่สามารถดูดสิ่งที่เป็นโลหะได้ค่ะ
Magnets can't suck non-metal items but can suck metal items.
เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่า มีสิ่งใดบ้างภายในบ้านของเราที่เป็นโลหะ และสิ่งใดบ้างที่เป็นอโลหะ คุณพ่อคุณแม่สามารถนำแม่เหล็กไปให้เด็กๆ สัมผัสกับสิ่งต่างๆ ภายในบ้าน ภายใต้การดูแลของคุณพ่อคุณแม่นะคะ และเด็กๆจะได้ฝึกสังเกตว่าสิ่งใดภายในบ้านที่แม่เหล็กสามารถดูดได้ และสิ่งใดบ้างที่แม่เหล็กไม่สามารถดูดได้ค่ะ
Students observe what is inside our house that is metal and non-metal.
สำหรับวันนี้ teacher ขวัญกมลก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะ Goodbye.